พี่แล้วสรุปว่าตำรวจรับกระเช้าไหมเนี่ยหรือให้แค่วางไว้
<laughs> รับแหละครับรับแหละแต่ว่าอยากให้เจ้าหน้าที่ได้รับแบบสบายใจที่สุด จริงใจจริงๆก็อย่างที่บอกกันนะครับเราตั้งใจทำ น้ำพริกทำอะไรมาเองก็ จริงๆวันนี้เนี่ยผู้กำกับสน.ไม่สะดวกติดประชุมแต่ว่าเราก็ผมว่าได้โทรศัพท์พูดคุยกันส่วนตัวแล้วก็ได้ยืนยันว่า วันนี้เรามีความจริงใจถึงที่สุดจริงๆ คอนเซปต์ในการขอโทษเนี่ยคือไม่ใช่ขอโทษเพื่อ จะต้องไป demand การให้อภัยนะครับขอโทษคือขอโทษอย่างเดียวนะครับแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่พอใจจะรับไว้หรือไม่เนี่ยก็เป็นสิทธิ์ของเจ้าหน้าที่บางครั้งการขอโทษเนี่ย การกระทำถ้ามันรุนแรงเกินไปเนี่ยคนฝ่ายที่จะรับคำขอโทษเขาอาจจะไม่พร้อมรับคำขอโทษซึ่งก็ต้องเป็นสิ่งที่ผู้ขอโทษต้องยอมรับให้ได้นะครับ ผมส่วนตัวถือคตินี้มาตลอด
เท่าที่คุยกับผู้กำกับอารมณ์เป็นยังไงฮะ
ผู้กำกับก็เป็นผู้ใหญ่นะครับเขาก็ยืนยันว่า จะให้ความเป็นธรรมกับรูปคดีอยู่แล้วนะครับ ส่วนเรื่องของ การดำเนินคดีเนี่ยผมและผู้กำกับก็ได้ผมก็ได้แจ้งผู้กำกับว่าผมก็ยินดีให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายนะครับเราไม่ได้มาขอโทษเพื่อขอให้ไม่มีการดำเนินคดีก็ถือเป็นดุลพินิจของเจ้าพนักงานว่าจะดำเนินคดียังไงเราก็ให้เป็นตามขั้นตอนอย่างนั้นไปก็ยืนยันว่าไม่มีการแทรกแซงเหมือนกันนะครับว่า จะไม่มีการที่ว่าผมจะไปวิ่งเต้นติดต่อผู้ใหญ่คนไหนนะครับแล้วก็ขอรับผิดชอบในการเข้าสู่กระบวนการ ยุติธรรมเหมือนกันครับ แน่นอนครับเกินกว่าเหตุแน่นอนก็อย่างที่ภรรยาคุณนานาภรรยาผมเนี่ยคุณนานาได้ ชี้แจงในคลิปวิดีโอใน Facebook ส่วนตัวนะครับก็ภรรยาเองก็ไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรม แล้วก็ได้มีการต่อว่าตักเตือนกับผมเองนะครับ รวมถึงอย่างมี ผู้สื่อข่าวอย่างคุณประวิตร โรจนพฤกษ์นะครับ มีผู้ใหญ่ในการเมืองอย่างคุณทอมครูโสพลเนี่ยก็หลายหลายคนก็ได้ติดต่อมาตักเตือน ขอร้องให้ ปรับปรุงตัวให้ดีกว่านี้ ซึ่งก็ขอบพระคุณทุกๆความเห็น เราเองก็อยู่ในจุดที่มีความไม่สบายใจสูงรวมกับ สิ่งที่เราเสพในโซเชียลมีเดียที่มันทำให้เกิดความหวาดระแวงสูงโดยจริงๆแล้วอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องหวาดระแวงขนาดนั้นในการทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับ จริงๆยืนยันว่า พลาดในส่วนที่เราเลือกจะฝังใจไปแล้วว่าความยุติธรรมเนี่ยมันจะมีขนาดไหนจริงๆถ้าเรามีเรียกว่า have faith หรือมีความหวัง ในกระบวนการยุติธรรมจริงๆได้บ้างเนี่ย มันก็จะไม่ออกมาเป็นแบบนี้